กินข้าวผู้เดียว
กันเด้จ้ะ กันคือบ่อะได้จ้ะ
น้อง ให้น้อง Happy birthday, Happy birthday to you. มานั่งเลยมี มานั่งอ้อมเลยมี
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. วันนี้วันเกิดคุณจิกนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เอา พอ พอ เป่า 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 เออ อธิษฐานก่อน เอา อธิษฐาน
งานวันเกิดกันคือบ่เห็นเป็นอย่างนี้
เอาเป่า เออ โอเค เออ เอาถอด ถอด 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 ถอดเทียน ถอดเทียน เออ ถอดเทียน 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 ถอดออกแล้วไหม เออ ถอดออก ถอดออก บ่ได้กี้แมงเม่าลง แมงเม่าลง ถอดออก ถอดออก แมงเม่าลงเต็มเบิดเลย กินบ่แซ่บ
แซ่บแล้ว ดูนะ ของขวัญนั่นคืออะไร
เขี่ย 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 เอา เอา เอา
ราคาตั้ง 100 อยู่
มันเนี่ย มันคือ มันคือ
ว้าว
มันหยัง นาฬิกา โอ้ เก่งมาก เก่งมาก
มันอยากได้มานานแล้ว
อันนี้คือวันเกิดของน้องสาวเขานะครับ ให้นาฬิกา ลุงเซียงให้พิซซ่า โอเค